หมอปลายชี้นายกคนใหม่ไม่ปรากฏระวังผู้หญิงผมยาวเป็นชนวนความรุนแรง
ก่อนที่จะไปรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งจากทางช่องของเราด้วยนะครับ
สรุปคำทำนายหมอปลายพรายกระซิบที่เปิดในรายการไทยรัฐทอล์กเมื่อวันที่สามกรกฎาคมที่ผ่านมาหลังถูกถามเหตุบ้านการเมืองสำหรับนายกคนใหม่ของประเทศไทยที่ก่อนหน้านี้หมอปลายเผยไม่เห็นพิธาใส่เครื่องแบบใดๆสำคัญและจะโดนสอยร่วงเพราะคนใกล้ตัวโดยหมอปลายกล่าวว่าพิธาจะไม่ถึงกับต้องลี้ภัยอย่างแน่นอนแต่ต้องระวังตัวมากๆเมื่อถามว่าหากทิมพิธาไม่ได้เป็นนายกแล้วจะเป็นใครอายุรูปพรรณสันฐานมีเหตุการณ์ใดต่อจากเหตุการณ์ถ้าทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลไม่ได้เป็นนายกคนที่สามสิบโดยล่าสุด สิบเก้า กรกฎาคม สสพิธาได้รับการตัดสินจากศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าให้สิ้นสุดการปฏิบัติหน้าที่สสในช่วงบ่ายและภายหลังในช่วงเย็นวันเดียวกันมีมติโหวตนายกรอบสองเสนอชื่อซ้ำไม่ได้ทำให้พิธาชวดการเป็นนายกคนใหม่อย่างแน่นอนยมทูตบอกนายกคนต่อไปว่าอย่างไร หมอปลายกล่าวว่าคนที่นั่งตำแหน่งนายกคงไม่ใช่คนที่เราคิดกันไว้ทั้งหมด ไม่ใช่คนที่คาดกันไว้เช่นพลเอกประวิตรหนูมองว่าท่านจะถอยแต่จะคุมหลายๆอย่างเอาไว้ทุกคนก็ยังเกรงใจมากๆอยู่เบื้องหลังดีกว่าถามอีกว่าหน้าตานายกคนต่อไปจะเป็นประมาณไหน หมอปลายกล่าวอายุประมาณหกสิบปลายหรือเจ็ดสิบประมาณนี้และไม่ใช่สสถามต่อว่าไม่ใช่สสก็ตกใจนะเพราะรัฐธรรมนูญไม่อนุญาตให้คนนอกมาเป็นรัฐมนตรีด้วยนะจะมีรัฐประหารหรือเปล่าหมอปลายยิ้มก็กลัวเหมือนกันท่านยมพูดแต่สิ่งที่น่ากลัวถามต่อว่ามันจะมีรัฐประหารใช่หรือไม่หมอปลายกล่าวพี่เรพูดเองนะแต่มีเยอะมีโอกาสถามอีกว่ากลางเดือนนี้ค่อนไปถึงปลายเดือนจะมีการเลือกนายกเราจะมีนายกภายในเดือนนี้หรือไม่หรือจะทอดระยะเวลาไปอีกหมอปลายกล่าวว่าเอาตรงๆว่าเดือนนี้กรกฎาคมหนูยังไม่เห็นอะไรที่ขึ้นมาชัดเจนว่า มีคนเฮหรือเราจะยินดีกันยังไม่เห็นและก็มีความรู้สึกว่า อะไรที่เปลี่ยนแปลงหนักๆคือสิงหาคมมากกว่าในเดือนกรกฎาคมคิดว่าแบบนั้นมันถึงเลื่อนออกไปแต่คือจากสิ่งที่ท่านโยมพูดคือ บอกว่าเราชัดเจนที่ช่วงสิงหาคมไม่ใช่กรกฎาคม ถามอีกว่านายกรัฐมนตรีคนนอกอายุ หกสิบ มีอาชีพอะไร หมอปลายกล่าวเป็นคนในเครื่องแบบอยู่หลายปีเลย ถ้าดูณตอนนี้จะอยู่ค่อนข้างครบเทอม และยังมองไม่เห็นว่าหลังจากนั้นจะมีเลือกตั้งใหม่ แต่จะเห็นหลังจากที่คนออกมาเต็มถนนแล้ว หลังจากนั้นทุกอย่างจะชัดเจนมาก มันคือจุดเปลี่ยนหลักที่จะเปลี่ยนแปลง อยากให้ทุกคนใจเย็นมากๆ ทำทุกอย่างไปตามกฎหมาย และใช้สติปัญญาในการสู้ดีกว่าใช้อาวุธ มันคือคำเตือน แม้มันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้น จะมีรัฐประหาร จะมีรถถังออกมายึดสื่อปิดสี่แยกไหม หมอปลายตอบว่า ถ้าถามเพื่อป้องกัน ชนวนคือผู้หญิงวัยรุ่นผมยาวประมาณหน้าอก กลุ่มคนลักษณะแบบนี้อารมณ์รุนแรง สู้จริง หลังจากนั้นจะมีผู้ชายออกมาพร้อมอุปกรณ์ เมื่อไหร่ที่มีอุปกรณ์ เมื่อนั้นจะเกิดวันที่พี่เรบอก แต่ว่ามันไม่ใช่แค่คนไทย มันดันมีต่างชาติเข้ามาปนด้วย แต่ต่างชาติไม่ได้เข้ามาเพื่อเป็นกำลังสนับสนุน หรือนายทุน หนูมองว่าเขามาเพราะเป็นสื่อ และเขาเห็นกระจายข่าวออกไป มองเลยว่ามวลรวมยังไงก็ไม่คุ้ม ฝ่ายรัฐบาลที่ขึ้นก็ไม่คุ้ม ผ่าดวงชะตาทักษิณวันที่ สิบ สิงหา สองพันห้าร้อยหกสิบหก กลับไทยจริงหรือไม่ ถือว่าข่าวนี้เป็นกระแสข่าวร้อนที่สุด ฮือฮาอย่างมากข่าวหนึ่ง เมื่อทายาทสาวอุ๊งอิ๊งประกาศข่าวดี นายทักษิณชินวัตร พร้อมจะเดินทางเข้าประเทศในวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยวัย เจ็ดสิบสี่ ปี นายทักษิณชินวัตรนับได้ว่าเป็นนายกรัฐมนตรีคนแรกที่แม้จะผ่านมาหลายสิบปี แต่ผลงานของนายกคนนี้ก็ยังอยู่ในดวงใจของคนอีกจำนวนไม่น้อย แม้ว่าในวันที่เขาอยู่บริหารประเทศมีอำนาจเต็มจริงๆแค่เพียง สี่ ปี ก่อนเกิดวิกฤตทางการเมือง แต่ภายใน สี่ ปีนั้นเป็น สี่ ปีที่เศรษฐกิจดี การค้าขายดี ทำให้ผู้คนมีอยู่มีกินอย่างสมบูรณ์ ที่สำคัญยาเสพติดน้อยลงอย่างเห็นได้ชัดและนี่เป็นเหตุหนึ่งที่ทำให้ผู้คนยังไม่ลืมอดีตนายกรัฐมนตรีคนนี้ นายทักษิณชินวัตรเกิดวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ดวงชะตาอยู่ในลัคนาราศีกัน เคยมีบางท่านบอกว่าน่าจะเป็นลัคนาราศีตุล ขอคิดต่างด้วยหลักวิชาการทางโหราศาสตร์ว่า ถ้าเป็นราศีตุลจริง ชีวิตของดอกเตอร์ทักษิณชินวัตรคงไม่ร่อนเร่พเนจรอยู่ในต่างประเทศอย่างยาวนานอย่างที่เป็น และโอกาสที่จะร่ำรวยมั่งคั่งก็มีน้อย แต่เพราะเป็นราศีกันมีดาวประจำตัวเป็นดาวราหู ร่วมกับดาวตรีเศษในภพสุภะ ซึ่งดาวตรีเศษนี้ในตำราโบราณบ่งบอกถึงความสำเร็จร่ำรวยมั่งคั่งอย่างยิ่งใหญ่ ซึ่งบรรดานักโหราศาสตร์พื้นๆทั่วไปจะไม่ค่อยรู้จัก หรือไม่เคยได้ยินด้วยซ้ำ เพราะการแกะดวงชะตาถ้าหากพึงอาศัยแค่ความรู้พื้นฐาน ร่วมกับการใช้ทักษะเข้ามาร่วมด้วย ก็จะได้ความหมายแบบตื้นๆไป จากพื้นชะตาของนายทักษิณชินวัตรเป็นผู้ที่มีดาวพุธอยู่ในจิตวิญญาณร่วมกับดาวราหู นั่นหมายความว่าสิ่งที่คิดสิ่งที่พูดสื่อสารเจรจากับผู้คน ถ้าไม่มีเรื่องผลประโยชน์จะไม่ค่อยพูดเสียเท่าไหร่ หรืออีกนัยยะคือพูดแล้วไม่เป็นบวกแก่ตัวเองก็จะไม่พูด แม้จะเป็นคนที่ปากไวใจเร็ว แต่ทุกอย่างก็ต้องอยู่ในรอยแห่งผลประโยชน์ของตัวเองทั้งสิ้น นอกจากนี้ผู้ที่มีดาวพุธหรือมีจิตวิญญาณนั้นชอบเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ชอบคิด ชอบเขียน ชอบจินตนาการ และสิ่งเหล่านี้เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เจ้าชะตานั้นประสบความสำเร็จในชีวิตได้ เมื่อหันกลับมาถามว่าวันที่ สิบ สิงหาคมในปีนี้ เมื่อกลับมาแล้วดวงชะตาเป็นคุณเป็นโทษอย่างไร สอดรับกับดวงเมืองแล้วหรือไม่อย่างไร เมื่อเป็นคนของบ้านเมืองการพิจารณาดวงชะตาควรจะนำดวงของเมืองเข้ามามีส่วนร่วมในการพยากรณ์ด้วย เพราะจะทำให้เกิดความแม่นยำ แต่นักโหราศาสตร์ทั่วๆไปมักจะเน้นไปที่เจ้าของดวงชะตาเพียงอย่างเดียว เมื่อได้คำนวณนับแล้วดวงชะตาของดอกเตอร์ทักษิณในช่วงนี้ยังไม่เป็นผลบวกที่จะสอบไปในทางที่ดีแก่เจ้าชะตา เพราะดาวราหูยังกุมอยู่ที่ลัคนาดวงเมือง ซึ่งเป็นภพมรณะของเจ้าชะตา นั่นหมายความว่าตัวเองยังอยู่ในห้วงแห่งภพมรณะในดวงชะตา แต่ถ้าหลังเดือนพฤศจิกาไปแล้ว การกลับมานั้นจะราบรื่นมากกว่าในเดือนสิงหานี้ แบบชนิดฟ้ากับเหว ถ้าใช้หลักโหราศาสตร์คำนวณก็บอกได้คำเดียวว่า ยังไม่ควรกลับในช่วงนี้ แต่ถ้ากลับมาจริงก็ต้องมาพบกับวิบากกรรมซึ่งไม่อาจหลีกหนีได้สักระยะหนึ่งก่อน เจ้าชะตาเป็นบุคคลที่ลึกๆข้างในค่อนข้างอ่อนไหว และง่ายต่อการเป็นโรคป่วยทางจิตวิญญาณ เวลารักใครก็รักไม่จริง เวลาเกลียดใครเกลียดไม่จริง เป็นคนจุดเดือดต่ำ คือโกรธง่ายแต่หายเร็ว แต่ถ้ามองกันในมุมของนักโหราศาสตร์ ผมมองว่า สิบ สิงหาในปีนี้อาจเป็นเพียงแค่การปล่อยกระแสข่าวมากกว่าการที่จะกลับมาจริง เพราะถ้าเขามีนักโหราศาสตร์อยู่ข้างกายที่มีองค์ความรู้อย่างลึกซึ้ง คงไม่แนะนำให้กลับในช่วงนี้อย่างแน่นอน เพราะดวงชะตายังอยู่ในเกณฑ์ไม่คุกก็วัด เหมือนที่เคยพยากรณ์มา อีกทั้งดาวของดวงเมืองยังไม่ส่งผลดีแก่เจ้าชะตา เพราะกลับมาแล้วจะต้องพบกับวิกฤตอีกหลายด้านโดยเฉพาะเรื่องสุขภาพร่างกาย จะปรากฏโรคที่ร้ายแรงอย่างเฉียบพลัน แต่ถ้าขึงขืนฝืนกลับมาจริงๆ ก็ต้องรับมือกับสิ่งเหล่านี้ให้ได้ เพราะดวงดาวพูดความจริงเสมอ แต่ถ้าคิดว่าตนเองเก่งจะฝืนดวงชะตาก็ไม่ว่ากัน ราชรามัน